สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาบอกคำมหัศจรรย์ค่ะคำมหัศจรรย์ที่ใครเองก็ทำได้ทุกคนทำได้เชื่อเลยว่าทุกคนทำแล้วมีผลสำเร็จได้ผลจริงๆค่ะทุกคนค่ะคำมหัศจรรย์นี้ขอบอกก่อนนะคะว่าพี่วีเมื่อวานนี้ไปฉีด วัคซีนมาเข็มที่2พอไปฉีดวัคซีนเข็มมาที่2เมื่อวานไม่เป็นไรแต่ตอนเช้าของวันนี้ค่ะอาการมันเริ่มไข้ขึ้นพี่วีก็ใช้คำมหัศจรรย์เนี่ยค่ะทุกคนค่ะคำว่าขอบคุณก่อนที่เราจะพูดคำว่าขอบคุณให้เราบอกกับจิตใต้สำนึกของเราก่อนค่ะว่าขอโทษเขานะที่เขาทำที่เราทำให้เขาต้องเจ็บที่ต้องทำให้เราป่วยแล้วก็คุณ วัคซีนนะที่เขาทำให้ฉันเข้าไปอยู่ในร่างกายของเราแล้วทำให้เราสุขภาพดีป้องกันทุกสิ่งทุกอย่างที่โควิดจะเข้ามาในสุขภาพของเราเราบอกกับตัวเองค่ะเราไม่ต้องบอกใครเราบอกกับตัวเองว่าสิ่งดีๆที่เราเอาเข้าไปในตัวของเราเนี่ยค่ะมันดีสำหรับเราอย่างไรและ คุณพอคุณบอกเสร็จแล้วคุณก็ขอบคุณเขาต่อไปนี้คุณก็ขอบคุณร่างกายของฉันนะที่มีสุขภาพดีเหลือเกินขอบคุณนะเธอได้อย่างดีได้วัคซีนอย่างดีที่ป้องกันตัวเธอและขอบคุณสมองของฉันนะที่เธอทำคิดการสิ่งใดเราก็ระดมขอบคุณร่างกายของเราค่ะคุณรู้ไหมคะเมื่อพอพี่วีทำวิธีแบบนี้แล้วแล้วพี่วีก็นอนพักสักครู่หนึ่งไม่ถึง2ชั่วโมงค่ะทุกคนค่ะรู้สึกสดชื่นมากๆและบอกเลยว่าคำนี้เป็นคำมหัศจรรย์เป็นคำขอบคุณของตัวเองคุณทุกคนใครที่ทำอะไรผิดใครที่ทำอะไรไม่ว่าจะเป็นกับใครคุณใช้คำว่าขอบคุณเข้าไปรวมด้วยสำนึกรู้คุณสิ่งที่คุณทำซื้อหรือสำนึกรู้คุณกับโควิดพี่วีสำนึกรู้คุณกับซีนตัวนี้มากๆที่เขาเข้ามาอยู่ในร่างกายของพี่วีและเขาขอบคุณร่างกายของเราที่เขาสุขภาพดีเราอยากจะให้มันเกิดขึ้นอะไรกับเราเราก็ระดมขอบคุณร่างกายขอบคุณกล้ามเนื้อของเราขอบคุณทุกสิ่งที่เรานึกได้แล้วก็หลับไปพอตื่นขึ้นมาคุณคะคำนี้มหัศจรรย์จริงๆคำว่าขอบคุณของเราที่กฎแรงดึงดูดกฎจักรวาลเราพูดกับจิตใต้สำนึกของเราค่ะและมันได้ผลจริงๆใครที่กำลังไม่ว่าคุณจะมีปัญหาเรื่องเงินไม่ว่าคุณจะมีปัญหาเรื่องสุขภาพหรือไม่ว่าจะคุณจะมีปัญหากับ คู่รักความสัมพันธ์กับเพื่อนกับแฟนกับสามีให้คุณนึกถึงสิ่งที่เราเคยร่วมทำความดีนึกถึงสิ่งดีๆกับเขาและเราก็ขอบคุณในสิ่งที่เราขอบคุณตัวเราค่ะเราระดมขอบคุณกับตัวเองคุณได้ผลจริงๆค่ะพี่วีบอกเลยว่ามันได้ผลกับพี่วีมากๆค่ะ